มาดูความน่าเปลี่ยนแบบชัดๆกันไปเลยนะคะ เคสนี้ทำ subbrowlift และแก้จมูกค่ะ ในวันเดียวกันนะคะ อันนี้คือสองสัปดาห์แล้วนะคะ หลังจากที่ทำภาพขวาหลังทำสองสัปดาห์แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าจมูกพุ่งขึ้นแล้วก็หนังตายกขึ้น ค่ะ อันนี้เป็นคลิปให้ดูวันที่มาตัดไหมสองสัปดาห์ ก็จะเห็นว่าหนังตาที่เคยหย่อนมาที่หางตาน่ะเปิดขึ้นทำให้ดูหน้าเด็กลงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทรงจมูกนะคะ ก่อนทำเนี่ยคนไข้เสริมซิลิโคนมาก่อน แต่ว่าทรงก็ยังไม่ได้ดังใจ อันนี้หมอยืดปลายจมูกด้วยการใช้กระดูกอ่อนหู และเสริมสันจมูกด้วยตัวเนื้อเยื่อเทียมแท่งสำหรับเสริมสันจมูกโดยเฉพาะ โดยที่ไม่ได้ใส่ซิลิโคนเลยนะคะ จมูกโด่งขึ้น ปลายยกขึ้น ปลายจมูกดูมี projection ชัดมากขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ได้ใส่ซิลิโคนเลย อันนี้คนไข้หน้าเปลี่ยนสวยขึ้นหน้าเด็กขึ้นมากๆเลยค่ะ